สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมพี่หมอเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Need for Speed Heat กันอีกเหมือนเคยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับเจ้าเชฟโคโลราโดนะครับนี่ก็จะเป็นรถกระบะซิ่งสไตล์ไทยแลนด์ที่ว่าเราได้แต่งไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้ววันนี้ผมจะไปซื้อรถกระบะคันใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ เพื่อจะเอามาแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งเป็นแนวไหนก็ไปรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราขับไปที่ร้านรถกันก่อนดีกว่าไป
Okay.
นะ ซิ่งไปที่ร้านรถกันเลย ไปซื้อรถคันใหม่ของเรา เนี่ย drift ด้วยว่า โค <laughs> ตรเท่กดน็อตไป เนี่ยโคตรพุ่งอ่ะ เบาเบาเดี๋ยวเลยเบา กดน็อตไป นี่ ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นปกคลิปกันแล้วนะเนาะว่าวันนี้เราจะมาแต่งเป็นแนวรถ drag นะครับ แต่งเป็นลายของพี่เบิร์ดหลักห้านะครับ มา เดี๋ยวเราหารถก่อนรถอยู่ไหน เจอแล้วเจอแล้ว อ่ะ กดซื้อเข้าไปเลยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ นะ เดี๋ยวเราขับกลับกาลาดกันเลยนะครับ นี่ รถใหม่ๆ รถเดิมๆก็ประมาณนี้นะครับนี่ นี่มันก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ดูดิ ว่า ยังกับรถติดไฮดรอลิกอะ <laughs> แล้วขับกลับกาลาดกันมีน็อตมาให้ด้วยหนึ่งถังกดไป โอ้ฟุต โอ้โห หมดโคตรไว เนี่ย เนี่ย <laughs> ตู้ไฟ เอา มอไซค์กระเด็นเลย เอา ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กาลาดของผมเลยนะครับ มา ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่กาลาดของผมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปวางเครื่องก่อนนะครับ อ่า เราจะไปทำรถแดกนะครับ ต้องเปลี่ยนเครื่องหน่อยเนาะ เราก็ต้องใส่เครื่องให้สุดเลย เดี๋ยวผมขอดูเครื่องก่อนนะ อ่า อันนี้เครื่อง วี แปด นะครับ อื้อหือ ขอฟังเสียงก่อน ว่าอันนี้เครื่อง วี สิบ นะครับ แปดพันสี่ร้อย ซีซี นะ แต่งเต็มได้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าแรงม้า อันนี้เป็นเครื่อง วี แปด โอ้ย อันนี้เสียงเพราะว่ะ เครื่อง หกพันห้าร้อย ซีซี วี สิบสอง นะครับ ผมเอาเป็นเครื่องตัวนี้แล้วกัน เครื่อง วี สิบสอง นะครับ นี่ เบิร์ดหลักห้า จัดไปเลย เครื่อง วี สิบสอง เรามาแต่งกันเลย จัดเต็มทุกอย่างเลยนะครับ ป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องยนต์เราแต่งเต็มแล้วได้แรงม้าสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับแรงม้าสูงสุดของเราอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า แรงม้าเลยนะ เต็มแม็กของเครื่องยนต์เลย คือสูงสุดแล้ว แล้วก็ top speed นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยได้ภายในเวลา สองจุดสี่เจ็ด วินะครับ torque อยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าสิบสี่ นะครับไปเราแต่งเครื่องยนต์เต็มหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแต่งลายกันก่อนเลยนะครับไป นี่เราก็ได้ลายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอได้ลายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแต่งภายนอกกันนะครับ มา มาเริ่มกันที่ล้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราหาล้อแบบล้อของพี่เบิร์ดหลักห้าก่อนเนาะ อาจจะไม่เหมือนนะครับ เอาแค่แบบแนวรถแดกกันเนาะ ผมก็ได้มาดูลาดราวไว้ละ เดี๋ยวขอเลื่อนหาก่อน อ๋อ นี่นี่นี่ จะเป็นล้อตัวนี้นะครับ นี่ เก้าสิบเอ็ด เนาะ อ่ะ กดเข้าไป ข้างหน้าก็จะเป็นแม็กห้าก้านนะครับ ปรับขนาดใหญ่สุดไปเลย อ่ะ แล้วก็มาในส่วนของยางนะครับ ยางนี่เราจะเป็นยางแบบไหนดี เอ้ย ยางรถแดกนี่เขาใส่แบบไหนกันนะผมไม่ค่อยรู้ด้วย ประมาณนี้ปะ หรือว่าโล้นเลยวะ แต่ถ้าโล้นนี่จะเป็นล้อหลังใช่ไหม อันนี้อันนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้นะ ขี้เกียจไปค้นหาด้วย เอาอันนี้ไปแล้วกันเนาะ ต่อไปก็ในส่วนของคาลิปเปอร์นะครับ นี่เราก็จะใส่เป็นเบรก Brembo ตัวใหญ่ไปเลย แล้วก็มาในส่วนของจานเบรกนะครับ เอาอันนี้ไป สวยสุดละ ในส่วนของล้อหน้าเราก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาในส่วนของล้อหลังกันก่อนเนาะ มา เรามาเริ่มกันที่ยางกันเลย ยางหลังนี้เราก็ใส่เป็นยางล้นๆเลย นี่ นี่มันต้องประมาณนี้ ผมเคยเห็นอยู่ <laughs> ไม่รู้มั่วหรือเปล่านะ แล้วก็มาในส่วนของล้อนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ใช่ไหม ใช่ไหมเกือบเลย นี่นี่อันนี้นี่ เก้าสิบสองนะ กดเข้าไป นี่ล้อตัวเดียวกัน แล้วมาปรับขนาดนะครับ นี่ มา เดี๋ยวขอลองดูมุมกว้างหน่อยสิ นี่ล้อก็จะประมาณนี้นะครับ เฮ้ย ล้อจริงๆล้อหลังมันต้องไอ้นี่ดิ อันนี้เราต้องปรับ เออ ยางมันต้องยางใหญ่ๆหน่อย นี่ประมาณนี้ ขอดูหน่อย เออ นี่นี่ยางหลังมันต้องใหญ่ๆ เออ <laughs> มา ต่อไปก็เดี๋ยวในส่วนของคาลิปเปอร์ ก็เหมือนกันนะครับ เป็น Brembo ตัวตัวใหญ่เนาะ สีแดง แล้วต่อไปก็ อ่า นี่ซุ้มล้อหลังเลยนะครับ ซุ้มล้อหลังก็จะมีอยู่ <coughs> ให้ดูนะครับ นี่ถ้าเกิดเป็นรถแบบเมืองไทยเนาะ ซุ้มล้อหลังเขาก็จะเป็นโค้งๆอย่างนี้ มันจะมีชุดแต่งอยู่ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ อันอื่นมันจะเป็นเหลี่ยมๆหมดเลย เราก็จะใส่เป็นชุดแต่งอันนี้เนาะ นี่มันจะโค้งๆหน่อย เดี๋ยวเราค่อยไปโหลดเตี้ยที่หลังเนาะ ต่อไปก็ด้านข้าง อ่า ด้านข้างเราก็จะใส่เป็นของ Speed Hunter ตัวนี้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็ต้องเป็นซิ่งๆหน่อยใช่ไหม นี่ตัวนี้เลย ต่อไปอะไรอีก ซุ้มล้อหน้านะครับ มา อ่ะ ซุ้มล้อหน้าก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับ โค้งๆหน่อย ต่อไปก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี้เราก็เอาเป็นไฟดำไปเลย ผมไม่แน่ใจนะว่าของพี่เบิร์ดอะมันดำหรือเปล่าผมไม่ได้ไปค้นหา แต่พอดีเห็นลายก็เลยอ่ะเลือกเป็นลายของพี่เบิร์ดเขา มาในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเราก็เอาไว้เนาะ เพราะว่าคงโลโก้เชฟไว้ ในส่วนของ bumper นะครับก็ อืมมันไม่มีแบบแดกกันเนาะเราก็เอาใส่เป็น bumper ธรรมดาไปนะครับ นี่ก็จะเป็น bumper ตัวนี้นะครับ ก็แต่งแนวคล้ายๆกับรถซิ่งสไตล์ไทยแลนด์ที่ว่าผมเคยแต่งไปนะครับก็คล้ายๆกันเลยอันนี้เราก็ไม่ใส่แล้วกันในส่วนของด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับต่อไปก็ในส่วนของด้านหลังเนาะไฟท้ายนะครับโคมไฟเราก็จะใส่เป็นโคมไฟดำเลยนะครับ นี่ ตูดดำไปเลยต่อไปก็ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์เขาก็จะไม่ใส่กันนะครับเราก็ไม่ใส่เนาะสีป้ายทะเบียนเราก็ใส่เป็นป้ายแดงเลยนะครับ มาแล้วก็มาในส่วนของกรอบทะเบียนนะครับ เอานี่เอาอันนี้ไปเลยแล้วก็เลขทะเบียนนะครับเอาเป็นอะไรดี เบิร์ดหลักห้าไหมนี่อย่างนี้ปะพิมพ์มั่วๆไปนะเอาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ บี แอล ไฟว์ นะครับ มาต่อไปก็ในส่วนของ bumper หลังนะครับ อ่ากันชนหลังแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับนี่ น่าจะดูแบบเรียบๆง่ายๆสุดละ diffuser ก็มีสองแบบนะครับมีแบบนี้เอาไว้ลากจูงกับแบบนี้ของรถซิ่งเราก็ใส่เป็นอันนี้ไปเนาะ ต่อไปก็ในส่วนของท่อไอเสียนะครับนี่ถ้าท่อสไตล์ไทยแลนด์ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะผมก็จะใส่เป็นท่ออันนี้ไปแล้วกันเนาะ อ่ะก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงเนาะนี่ข้างหลังมีชบาแล้วก็มียางอะไหล่แถมมาให้หนึ่งเส้นนะครับไม่สามารถเอาออกได้ด้วยเนาะ <laughs> เราก็จะเอาไปทั้งอย่างนี้แหละเอาไปแข่งไปเราแต่งลวดลายแต่งภายนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งเอฟเฟกต์กันนะครับ เอฟเฟกต์นี่ก็จะเป็นส่วนของอ่า อ่ะ air suspension นะครับนี่ใส่ซะหน่อย เวลาจอดมันก็จะโหลดเตี้ยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปก็ในส่วนของโช้คเนาะ นี่โหลดเตี้ยเดี๋ยวให้ดูแบบธรรมดาก่อนพอเราสตาร์ทรถมันก็จะยกสูงแบบนี้เลยนะครับเราก็จะโหลดให้มันเตี้ยเนาะ นี่นี่เอาเตี้ยสุดเลย ในส่วนของท่อนะครับขอฟังเสียงหน่อย อันนี้ก็แต่งตามใจชอบเราเลยนะครับ อ่ะผมเอานี้มาได้มันจะได้กลางวันหน่อยอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่เรามาดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะ สวยมากเลยนะครับนี่ ลายเบิร์ดหลักห้าโคตรสวยดูดิ อี ซี ยู Shop โอ้โหคันนี้แหละครับที่ว่าเคยไปวิ่งที่อเมริกาวันนี้เราจะมาวิ่งกันใน Need for Speed Heat นะครับไปหาสนามแข่งกันเลย ไป ไปเริ่มหาสนามแข่งกันเราจะไปหาตังกินขนมกันนะครับ โอ้โหแรงนะเนี่ย เนี่ยคนในตัดไปดิ โอ้โหรถพี่เบิร์ดหลักห้าโคตรแรง <laughs> เฮ้ยวิ่งเกือบสามร้อยอ่ะ เอ้ยเกือบขึ้นรถสไลด์ มาเดี๋ยวก่อนลงสนามเราก็ขอแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ เรียบร้อย <laughs> เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เนี่ยดิฟไปเบาๆดิฟเบาๆดิฟเบาๆโอ้โห โอ้โหสวยมาก ไปออกตัวไปแล้วนะครับมาดูกันซิว่า รถแดกของพี่เบิร์ดนี่จะไหวกับพวกรถสปอร์ตหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ฝนตกนะครับถนนก็เริ่มเปียกนะครับและยางเรานี่เป็นยางโล้นด้วยไม่รู้จะลื่นหรือเปล่านะครับ โอ้โหเนี่ยอัดตูดไปดิ ไปพี่เบิร์ดกดในตัดไปแล้ว นี่พี่เบิร์ดขับเองเลยนะเนี่ย อุ้ยชูอัพโอ้โหสอยต้นมะพร้าวโอ้โหแล้วแดดมันสะท้อนกับถนนนี่คือแสบตามาก ตอนนี้เราอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย โอ้ยรถมันแรงมากอ่ะ เฮ้ยมันโดดกันแล้วเอาเราโดดมั่งเอาเอา อุ้ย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 ลัดสนาม <laughs> ขับไม่เข้ากรอบ เราก็ยังอยู่อันดับที่เจ็ดอยู่นะครับ นะดิฟได้นะดิฟได้นะ อ่ารถแดกก็ดิฟได้นะ กดในตัดเลย กดในตัดไป โอ้โหพุ่งไปแล้วโอ้โหมา มามาอุ้ยโอ้โหแรงจัดเลี้ยวไม่เข้า <laughs> แรงเกินเลี้ยวไม่เข้า อยู่อันดับที่หกนะครับตอนนี้ เอาขึ้นมาแล้วว่ะห้าแล้วว่ะ ฮูลาแคนว่าไงฮูลาแคน ฮูลาแคนกับเชฟ จังหวะนี้เราต้องลัดสนามแล้วนะ ลัดสนามไป เออเอ้ยสวยสวยฮะขึ้นมาที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ เนี่ยมันหนักยางอะไรเนี่ย ถ้าไม่มียางอะไรนี่แบบวิ่งฉลุยแล้ว <laughs> เอามาทำไมเนี่ยยางอะไรเนี่ย เอามาให้เกะกะหลังรถเนี่ย มา ตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็น อ่า เฟอร์รารี่นะครับ แล้วเราก็อยู่อันดับที่สองนะครับ แล้วก็น่าจะขึ้นที่หนึ่งเร็วๆนี้ อื้อหือ โอ้โห ดิฟ กดในตัดไป โอ้โห ทำไมมันไปไวยังวะ ยิ่งเรากดในตัดรถมันยิ่งแรงอ่ะ หมายถึงรถคันหน้ายิ่งแรงอ่ะ จะไหวไหมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในตัดสำรองไม่มีนะครับ เมื่อกี้ผมกดเล่นไปหมดแล้ว เฮ้ย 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 ทำไมมันหนีเราวะ หุ้ย แรงจัด นี่เครื่อง วี สิบสอง นะเนี่ย <laughs> เจอกับรถสปอร์ต เอ้ย รถซุปเปอร์คาร์ รถสปอร์ต โอ้ ถ้าในตัดมาไวหน่อยนะ นี่คือแบบได้เลยเนี่ย โอ้โห อุ้ย โอ้โห ในตัดมาช้าไปหน่อยว่ะ ก็ได้ที่สองไปนะครับ นี่ พี่เบิร์ดบอกสนามนี้ไปเลย รถเบิร์ดหลักห้าจะมาได้ที่สองมันไม่ได้ดิ เบิร์ดหลักห้าต้องที่หนึ่ง เนี่ย เทอร์โบยำ อ่า กด skip ข้ามไป มา รอบนี้เบิร์ดบอกเบิร์ดไม่ยอมแล้ว เบิร์ดเอาจริงแล้วนะ <laughs> โอ้ย ตกอีโว ตกตูดอีโว อุ้ยอุ้ยสกิดตูดปอร์เช่ไป กดในตัดไปเลยนะครับ มาดูสิ รถพี่เบิร์ดนี่แรงสักแค่ไหนเนี่ย top speed สูงสุดได้ที่เท่าไหร่ เฮ้ย สามร้อยสามสิบเองเหรอ ทำไมน้อยจังเลยวะ ฮะ รถพี่เบิร์ดทำไม top speed น้อยจังเลย เอาใหม่ดิ สามร้อยเท่าไหร่ โอ้โห เฉียดหน่อย สามร้อยหกสิบ เฮ้ย สามร้อยหกสิบกว่าเองเหรอวะ เฮ้ย พี่เบิร์ด ทำไมรถไม่แรงเลย จริงๆมันต้องวิ่งเกือบสี่ร้อยแล้วมั้งเนี่ย นี่ลัดสนามเลยเอา <laughs> โอ้ย โดนคืน เอ็น เอส เอ็กซ์ เนี่ย พี่เบิร์ดขออนุญาตลัดสนามเลยนะครับ เดี๋ยวรอในตัดก่อน เดี๋ยวรอในตัดก่อน ในตัดมาแล้ว โอ้โห เลี้ยวไม่เข้านะครับ <laughs> รถพี่เบิร์ดแรงจัดเลี้ยวไม่เข้า กดในตัดอีกรอบนึง ตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่สามนะครับ ทำไมรู้สึกว่ารถ เรามันอืดจังเลยฮะ พี่เบิร์ด ทำไมพี่แต่งรถยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันชะลอว่ะ เอ้า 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 แวะกินข้าวแน่เลย โห ที่หนึ่งห่างไป สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ห้าร้อย เมตรแล้ว โห แล้วมันแซงแล้ว เฮ้ย มันไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย ความเร็วมันอะ ไม่ค่อยอยากจะดิฟนะ ถ้าเกิดดิฟแล้วความเร็วมันตกมากอะ แต่พอไม่ดิฟเลยมันก็เลี้ยวไม่เข้าอีก เฮ้ย จะโดนแซงว่ะ อันนี้มันรุ่นอะไรวะเนี่ย ข้างหลังเราเนี่ย ในตัดมาช้าจังเลยในตัดเนี่ย แล้วในตัดสำรองนี่เรากดใช้จนหมดไปแล้วด้วย หืมแซง เอ็น เอส เอ็กซ์ มาแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่สองเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ผ่านมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วเราก็ยังอยู่อันดับที่สองอยู่เลย น่าจะตามที่หนึ่งไม่ทันแล้วนะครับ สงสัยเราต้องไปวางเครื่องใหม่แล้วแหละ เครื่อง วี สิบสอง ไม่ไหวนะครับ เอ้า โดน เอ้า แซะ เอ้า ล่วงมาที่สี่เลย โอ้โห เสียหลักหน่อยเดียวคือล่วงเลย เราเลี้ยวไม่เข้านะครับเมื่อกี้ สนามนี้ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวผมขอแวะบ้านเราเลยแล้วกัน ฮะ เพราะว่ายังไงก็ไม่ทันแล้วที่หนึ่งมันจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว เราขอเข้าบ้านเลยเนาะ กดออกเลย ขอวางเครื่องใหม่แล้วกัน พี่เบิร์ดจูนยังไงเนี่ย ไม่ ไม่ได้เรื่องเลยนะพี่เบิร์ดฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนนี้ว่าจะใส่เป็นเครื่องอะไร แปดพันสี่ร้อย ซีซี ลอง ลอง วี สิบ ไหม อันนี้ ห้าพัน เอ้ย นี่ไง ห้าพัน ซีซี วี แปด แต่งเต็มได้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง แรงม้าเลย เอานี้ไปเลย โอ้โห เครื่อง หกแสน โคตรแพง หกแสน ไม่พอเราต้องมาแต่งไส้ในอีกนะเนี่ย อ่ะลองดู เพราะว่ามันไม่ไหวอะ รถมันแบบ รถมันกากมากอะ เบิร์ดจูนไม่ได้เรื่องเลย เราต้องจูนเองนะเนี่ย คูลิ่ง อันนี้เราก็จะใส่เป็น อ่า เทอร์โบเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับ หุ้ยไม่ได้แล้ว พอเราเปลี่ยนเครื่องใหม่นะ เทอร์โบเดี่ยวนี่คือ status เพิ่มแค่สามสิบ แต่เทอร์โบคู่นี่ status เพิ่มไปสามสิบห้าเลยนะ โห อย่างนี้ต้องจัดเทอร์โบคู่ไปแล้วครับ โห status ขึ้นมา สามร้อยแปดสิบหก แล้วอะ มาเหลือในตัสอีก นะ กดในตัสไป ไป เดี๋ยวเราไปลองเครื่องใหม่กันนะครับ ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ถ้ารอบนี้ไม่ไหวนี่ก็คือต้องเอารถพี่เบิร์ดนี่ไปเผาทิ้งแล้วนะ <laughs> กดในตัสไปเลย เฮ้ย รู้สึกว่าแรงว่ะ หุ้ย หุ้ย แรงกว่าเดิมเยอะ แรงกว่าเดิมเยอะ น่าจะมีแบบของหนุ่ยเป๋อมั้งเนาะ <laughs> อ่ะ เอาสนามนี้ใหม่เลย สนามนี้ใช่ไหมที่ว่ามันแบบได้ที่หนึ่งไปอ่ะ เราเอาคืนหน่อย เมื่อกี้เนี่ยเบิร์ดตัวปลอมเว้ย คราวนี้เบิร์ดตัวจริงมาแล้ว งาบีบแต่เอาเลิกเอาชัยหน่อย มา จะไหวหรือเปล่านะครับ แข่งทั้งหมด สิบสอง คันเนาะ โอ้โห รถพี่เบิร์ดโคตรแรงกันดูดิ แป๊บเดียวขึ้นมาอันดับที่ห้าแล้วอะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห โคตรแรง
ว้าว
โอ้โห มา มา นี่อะตบไปดิ ตบไปดิ เอาสอยต้นมะพร้าวซะ เฮ้ย เนี่ย เปลี่ยนเครื่องใหม่โคตรแรงอะ โอ้ห่างจากที่หนึ่ง เอ้ย ห่างจากที่สองอยู่ประมาณ สองร้อยเมตร โดด โดด โอ้โห พี่เบิร์ดโดด โดดเป็นมาริโอเลย นะพวกเขาก็ยังตามตูดเรามาอยู่เนาะ ตามมาไม่ห่างมากนะครับก็ถือว่าตามมาติดๆเลยเนาะเราเสียจังหวะตรงที่ว่าเราเข้าโค้งนี่แหละเพราะว่าความเร็วมันตก ตอนนี้ก็ผ่านมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเนาะว่า top speed สูงสุดจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอทางตรงแป๊บ เนี่ยสามร้อยยืนพื้นเลยอะเอาเอาเอาลัดสนามเลยเอาไม่ได้ลัดสนามแหกโค้ง เฮ้ยมันมาแล้วว่ะมันมาแล้ว ไม่ให้แซงไม่ให้แซงไม่ให้แซง ไม่ให้แซง อยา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  อยาอยา อยาอยาไม่ให้แซง เสียหลักหน่อยเดียวนี่จ้องจะแซงกันให้ได้เลยพวกนี้นี่ มาเดี๋ยวหลุดโค้งหน้าไปนี่ก็จะกดในตัดแล้วนะครับ ไปไปเลย โอ้โหกดในตัดอย่างนี้อย่ากดเลย <laughs> กดแล้วลัดสนามเนี่ยความเร็วตกไหมเนี่ย ขออีกรอบขออีกรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นที่หนึ่งไปว่ะ นู่นน่ะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ โอ้โหผมเสียหลักออกนอกสนาม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา <laughs> ได้อยู่ เนี่ยถ้าเกิดเป็นทางตรงนี้ไม่ได้กินพี่เบิร์ดหรอกเพราะรถเขาเอามาไว้แข่งทางตรงโดยเฉพาะเลย นะได้แชมป์แล้วก็พอละ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้คลิปต่อไปผมจะพาไปแต่งไปซิ่งรถอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ พี่เบิร์ดขอตัวลาก่อน ไปพี่เบิร์ด